สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไปเที่ยวกันเถอะ Let's go นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพาทุกท่านไปเดินเล่นต่อที่เมลเบิร์นนะคะ เดินเล่นอยู่ดีๆก็เจอร้านดอกไม้นะคะ อยู่ริมฟุตบาทนะคะ ใครอยากซื้อดอกไม้ฝากเพื่อนๆร้านนี้เลยนะคะ ทุกคนตอนนี้อยู่ที่หน้าเซนต์พอลคาธีดรัลนะคะ โบสถ์แห่งนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญแห่งหนึ่งในเมืองเมลเบิร์นเลยนะคะ จุดเด่นนะคะก็จะมียอดแหลมสูงถึง 95 เมตรเลยนะคะ ทุกคนดูสิคะ สวยมากเลย ภายในก็จะมีลวดลายหินและแกะสลักที่ละเอียดและประณีตนะคะ วันนี้ไม่ได้แวะเข้าไปชมข้างในนะคะ ทุกคนถ้าท่านใดมีเวลาก็ลองแวะไปดูนะคะ เดินมาไม่ไกลก็จะถึง Flinders Street Station นะคะ สถานีรถไฟที่เก่าแก่และสวยงามที่สุดในเมลเบิร์นเลยนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้า Flinders Street Station นะคะ ถือว่าเป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ มากนะคะ แล้วก็มีสถานที่มีสิ่งก่อสร้างที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ใครมาที่นี่ครั้งแรกต้องแวะมาถ่ายรูปกันเลยนะคะ เพราะว่าสวยมากค่ะ สวยมากจริงๆค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราก็จะข้ามถนนนะคะไปที่ Federation Square นะคะ ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นสถานที่เรานัดพบกันนะคะ แหล่งที่มาชุมนุมกัน นัดพบเธอ นัดพบฉัน นัดพบเพื่อนนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมกิจกรรมต่างๆของเมืองกันเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้ ที่นี่เขาก็ยังเป็นที่จัด งานอีเวนต์ต่างๆนะคะใครที่มาเมลเบิร์นครั้งแรกนะคะ ขอแนะนำแวะมาที่นี่ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะแวะไปหรือว่าไปยังสถานที่อื่นได้ง่ายมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นเซนต์พอลหรือว่าแม่น้ำยารานะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ริมแม่น้ำนะคะ สวยงามมากเลยนะคะทุกคน
วันนี้ก็หมดวันชิลๆที่เมลเบิร์นกันแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากให้พาไปเที่ยวไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย